รายงานรอบทิศ เกาะติดสถานการณ์ ข่าวสารคุณภาพที่ พี พี News
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวประจำจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยสำนักข่าว PPnews และทีมข่าวค่ะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สาม พฤศจิกายนค่ะ ที่ห้องประชุมปฏิบัติการศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี ชั้นสอง นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนปลัดจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดเพชรบุรีครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายเรวัตผ่องสุวรรณหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรีและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม การประชุมวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเห็นชอบการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเขาย้อยรวมสามตำบลได้แก่ตำบลหนองชุมพลหมู่ที่สามเกิดภัยวันที่สิบเจ็ดกันยายนหมู่ที่หนึ่ง วันที่สิบแปดกันยายน และตำบลเขาย้อยหมู่ที่สามวันที่สิบเก้ากันยายนตำบลบางเข็มหมู่ที่สี่และหกเกิดวันที่ สิบเก้า กันยายน จากนั้นประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในพื้นที่อำเภอหนองหญ้าปล้องรวมสองตำบลประกอบด้วยตำบลหนองหญ้าปล้องหมู่ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่และที่เก้า ตำบลท่าตะเคอหมู่ที่สองที่สามและที่เจ็ดตำบลท่าตะเคอหมู่ที่สอง สามและเจ็ดเรื่องความเห็นชอบประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอบ้านลาดตำบลบ้านทานหมู่ที่สองวันที่ สิบแปด สิงหาคมและความเห็นชอบประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอบ้านแหลมตำบลบ้านแหลมผักเบี้ยหมู่หนึ่งเกิดเหตุเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะเรื่องที่พิจารณาเป็นเรื่องสำนักงานประมงจังหวัดเพชรบุรีแจ้งขอรับความช่วยเหลือเรือประมงประสบเหตุวาตภัยล่มจำนวนหนึ่งลำเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนบริเวณเขตปากคลองอีแอดตำบลแหลมผักเบี้ยอำเภอบ้านแหลมโดยขอให้กชภ.จังหวัดเพชรบุรีพิจารณาเห็นชอบเพื่อจัดการส่งเอกสารหลักฐานไปขอรับความช่วยเหลือจากเงินงบกลางกรมประมงเป็นเงินจำนวน สองแสน บาทซึ่งในการประชุมครั้งนี้คณะกรรมการจะได้พิจารณาและดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อให้เกิดความถูกต้องและเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อไปค่ะ